สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้กิฟ พามาดูในส่วนของการให้บริการหรือโรงซ่อมนั่นเอง แต่เราจะดูอยู่ห่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน พี่ๆช่างเขานะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของช่อง Fast Service ก็คือลูกค้าสามารถนำรถเข้าเช็คระยะได้เลยนะคะ สะดวกรวดเร็วมากๆพิเศษสำหรับลูกค้า MG นะคะ อันนี้ก็คือช่วงบ่ายแล้วนะ คือรถยังแน่นอยู่เลย คือเมื่อเช้านี่คือเต็มทุกลิฟต์เลย อันนี้คือช่วงบ่ายก็แน่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถMG เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ รวมไปถึงรถยี่ห้ออื่นๆ เราก็รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยเช่นกันนะคะสถานที่ของเราค่อนข้างกว้างขวางนะคะ สามารถรองรับลูกค้าได้เยอะมากๆ แล้วก็จะมีทีมช่างที่ชำนาญการเยอะมากๆเช่นกันนะคะ เก็บภาพมาให้ดูไกลๆ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพี่ช่างเขา
ขอสมุดรับประกันด้วยนะคะ
อันนี้ลูกค้าเช็คระยะ 5,000 กิโลนะคะสำหรับ MG Extender 5,000 กิโล หรือ 6 เดือนอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะคะ ลูกค้าต้องนำรถมาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับรถ MG Extender นะคะ จะไม่เหมือนMG ZS หรือ HS นะคะ พวกนั้นจะเช็คระยะที่ 10,000 กิโลหรือว่า 6 เดือนอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นรถกระบะเนาะ 5,000 กิโลหรือ 6 เดือนอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ช่างและพี่ SA นะคะ เข้ามารับรถลูกค้า วันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ารถเยอะ คือเรารถเยอะทุกวัน แต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็บริการให้ทันทีทุกคนเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจมากนะคะ ก็คือลูกค้า ซื้อรถที่อื่น แต่ มาเช็คระยะที่เราและกลับมาเช็คระยะที่เรา แล้ววันนี้ลูกค้าบอกว่าต้องกลับมาเช็คระยะที่นี่แน่นอน เพราะว่าพนักงานบริการดีมากนะคะ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำนะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุดนั่นเองนะคะ